สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ สวัสดีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สวัสดีลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีลูกค้าที่เอ่อยังติดตามกันมาเสมอนะคะ <laughs> ไม่ทิ้งกันเนาะ โอ้โห แบบดีใจมากๆเลยนะคะ พอลงคลิปอะไรไปลูกค้าก็แบบเอ่อกระแสต้อนรับดีมากๆเลย คือแบบชื่นใจมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ลูกค้าอยู่กับพลอยกันไปนานๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ เพราะช่วงนี้โควิดแบบ แรงมากๆเลยนะคะ แถวบ้านพลอยก็คือคนติดเยอะมาก น่ากลัวมากๆนะคะ ลูกค้าไปไหนมาไหนเนี่ยก็อยากให้รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ แบบ ป้องกันตัวเองให้ดีๆเลยนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอนะคะ เป็นสินค้าของหลุดจำนำนะคะ ซึ่งเป็นงานมือสองนะคะ เป็นพวกงานอัญมณีงานพลอยนะคะ มีเพชรซีกด้วยเนาะ ถ้าลูกค้านะคะ สนใจชิ้นไหนอยากดูเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแคปรูปไปนะคะ แล้วก็ทักหาไลน์ที่แอดมินได้เลยนะคะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า ก็มีหน้าร้านชัดเจนค่ะ ลูกค้าชอบถามมาเข้าใจว่าแบบเอ้ยโกงหรือเปล่า เอ้ย จะส่งของหรือเปล่า ส่งของทุกวันนะคะ เป็นเพื่อนสนิทกับพี่ไปรษณีย์แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ไปรษณีย์เขาก็จะมารับของนะคะ ทุกวันนะคะที่หน้าร้านนะคะ มีรอบส่งช่วงบ่ายกับช่วงเย็นนะคะ แต่ปกติอ่ะ ห้า อันนี้ก็จะแล้วแต่พี่ไปรษณีย์ว่าเขาจะจัดรอบอะไรของเขานะคะ ทางเราก็คือเช้ามาแล้วก็แพ็ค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 ของไว้เนาะ แล้วก็รอพี่ไปรษณีย์มานะคะ มารับของที่ หน้าร้านนะคะ ก็ยังไงคือมีของส่งทุกวันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ส่งฟรีแน่นอนนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศ มีบริการการส่งที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย เราคิดตามเอ่อค่าใช้จ่ายจริงนะคะ ก็คือไปรษณีย์คิดมายังไง เราก็คิดแบบนั้นเลยนะ เราไม่ได้แบบมีการบวกเพิ่มอะไร คืออันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ แบบไหนก็คือแจ้งทางพี่แอดมินได้เลย พี่แอดมินเขาก็จะเสิร์ฟให้นะคะ เสิร์ฟถึงที่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ สั่งซื้อได้นะคะ ถ้าสั่งซื้อค่ะ ทักหาแอดมินนะคะ ที่ไลน์ด้านบนตรงนี้ หรือโทรมานะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า อยู่ต่างประเทศพลอยเข้าใจว่าแบบ ไม่รู้ว่าจะโทรเบอร์อะไรก็โทรไลน์นะคะ โทรเบอร์ไลน์นี้ได้เลยนะคะอ่ะยังไงนะคะ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวมันจะยืดยาวไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นนี้นะคะ โอ้จะเป็นแหวนหยกนะคะ เป็นแหวนหยกแท้ค่ะ ประดับด้วยเพชรเม็ดเดี่ยวตรงนี้นะคะ ตัวเรือนทองฉลุลายสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็หยกนะคะไซส์ใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ หยกคือเม็ดไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ น้ำหนักเพชรนะคะ น้ำหนักเพชรอันนี้จะเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กะรัตนะคะ ห้า ตังค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ สิบสี่ เค ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเรือนทองแข็งแรงมากๆเลย น้ำหนักนะคะอยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบสี่ หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วันนี้เสนอราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้โห คุ้มมาก วงนี้คือ หมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ แล้วตัวเรือนทองคือหนาแข็งแรงไม่มีตำหนินะคะ ขีดข่วนน้อยมากๆ ขนแมวน้อยมากๆเลย เม็ดหยกนะคะ คือสวยขาวสะอาดแบบนี้นะคะ สีสวยมากๆ แล้วก็เพชรไซส์ใหญ่สมัยใหม่นะคะ น้ำขาวสวยเล่นไฟค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเรือนทองนี่คือขยายไซส์ได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีตำหนิตรงไหนเลยค่ะ งดงามมากๆนะคะ ดีไซน์สวยหรูดูแปลกนะคะ ไม่ซ้ำใครแน่นอน เวลาสวมใส่นะคะ อ่ะ ก็จะสวมใส่แบบนี้ เห็นไหมคะ โอ้โห ใหญ่ดูดีเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย ชอบนะคะ แคปรูปไว้เลยค่ะ รีบแคปไว้แล้วก็ทักหาแอดมินไว้ก่อนเลย โยนรูปไปที่แอดมินไว้ก่อนแล้วพี่จอง อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าช้าสักวินาทีเดียวนะคะ ภาพวินาทีเดียวอาจจะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ อ่า วงนี้นะคะ พร้อมส่งค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วประเทศ มีรอบส่งทุกวันแน่นอนค่ะ วงถัดมานะคะ โอ้โห วงนี้สีเขียวเหมือนกันนะคะ แต่วงนี้จะเป็นมรกตค่ะ วงนี้จะเป็นมรกตล้อมเพชรนะคะ มรกตเม็ดไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นเลยคะ โอ้โห และเพชรนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ล้อมนะคะ แบบนี้ เล่นไฟขาวสวยค่ะ โดดเด่นมากๆนะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นรูปแบบเป็นลายดอกพิกุลนะ เป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีบ่าข้างสองข้างแบบนี้นะคะ น้ำหนักเพชรนะคะ รวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม กะรัตค่ะ หรือ ห้าสิบสาม ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ หนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า กรัม ไซส์แหวนนะคะ ห้าสิบห้า หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร วันนี้เสนอราคาเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นมรกตได้ไซส์ใหญ่ สีมรกตคือสีเขียวสวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เพชรนะคะ น้ำขาวสวยเล่นไฟงดงามมากๆเลย ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทถือว่าคุ้มมากนะคะ อันนี้จะเป็นอ่ะตัวเรือนนะคะ ใต้ท้องก็คือฉลุลายแบบนี้นะ ตัวเรือนทองแข็งแรงนะคะ แล้วก็สามารถปรับไซส์ได้ด้วยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ งดงามนะคะ วงนี้คือ ปกตินะคะ ไม่ค่อยเห็นแหวนมรกตที่เม็ดไซส์ใหญ่แบบนี้ออกมาเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยปล่อยนะคะ นานๆปล่อยมาทีเห็นไหมคะ เพชรนะคะ ของจริงพลอยบอกได้เลยว่าขาวสวยตาแตกแน่นอน งดงามพลอยเอาหัวเป็นรับประกันนะคะ ว่าสวยมากๆนะคะ แบบนี้เลย โอ้โห คือดูโดดเด่นมากๆเลย ชอบแคปรูปไปเลยค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินไว้ได้เลยนะคะ วงถัดมานะคะ วงนี้จะเป็นแหวนพลอยสีเขียวนะคะ ล้อมด้วยเพชรเกสรค่ะ เพชรแท้สมัยใหม่นะคะ เอ่อ เพชรนะคะ สวยมากๆนะคะ ล้อมนะคะ เป็นเพชรแบบเกสรน้ำขาวสวยเล่นไฟมากๆเลย ตัวพลอยนะคะ เป็นพลอยสีเขียวนะคะ สีเขียวแบบสดๆแบบนี้นะคะ เจรไนมาเม็ดมาสวยมากๆนะคะ น้ำหนักเพชรนะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ ศูนย์ จุดสามสี่ กะรัตค่ะ หรือ สามสิบสี่ ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ เก้าสิบ หนักอยู่ที่นะคะ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กรัมนะคะ ไซส์แหวนคือ สี่เก้า หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วันนี้เสนอราคาลูกค้าเนี่ยเอาไปเพียงนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ วงนี้คือราคาแค่ หมื่นสี่พัน แต่เพชรคือสวยมากๆเนี่ย ของจริงคือสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวพลอยนะคะ สีเขียวนี่คือโดดเด่นมากๆเลย เอาให้ดูนะคะ เห็นไหม อื้อหือ คือสวยมากเลยอ่ะ ชอบเห็นแล้วก็คือโดนใจมากๆนะคะ พลอยรับประกันว่าวงนี้ได้ไปแล้วต้องชอบแน่นอน วงนี้นะคะพร้อมส่งเหมือนกันนะคะ ชอบก็สามารถแคปรูปไว้เลยนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะขอเป็นแหวนทับทิมกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นทับทิมพม่านะคะ โอ้โห คือเพชร คือเพชรด้วย ทับทิมด้วย ไซส์ใหญ่มาก แล้วก็สีสวยมากๆนะคะ เป็นสีสวยสีชมพูแบบเป็นสี สีชมพูออกม่วงๆนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย สีหวานสวยมากค่ะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด กะรัต เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำเพชรนะคะอยู่ที่ระดับประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด เลยนะเนี่ยน้ำคือขาวสวยเล่นไฟนะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ เก้าสิบ นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สามจุดสามสาม กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ วันนี้เสนอราคาให้ลูกค้าเอาไปเพียงนะคะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ คือวงนี้คือสวยมาก แล้วก็ทองนะคะ คือโดดเด่น เพราะว่าตัวเรือนอันนี้นะคะ คือสวยหนาไม่มีตำหนินะคะ งดงามมากๆเลย อันนี้ใต้ท้องแหวนแบบนี้นะคะ อ่าคือเหมือนของมือหนึ่งเลยค่ะ วงนี้แล้วคือวงนี้สวยมากๆเลย เอาให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้นะ ใครตามหาทับทิมพม่าอยู่นะคะ ที่เป็นเป็นเม็ดไซส์ใหญ่แบบนี้ก็ล้อมเพชรด้วยนะคะ ดีไซน์สวยหรูดูโดดเด่น แคปรูปไว้เลยค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ วงถัดมานะคะ วงนี้ก็เป็นแหวนทับทิมพม่าเช่นเดียวกันนะคะ โอ้โหสวยมากๆเลย แล้วก็ล้อมเพชรนะคะ จะเป็นตัวเรือนงานแหวนแบบผู้ชายนะคะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม กะรัตค่ะ หรือ สามสิบสาม ตังค์ตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ นะคะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ สามจุดศูนย์สาม กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบเก้า หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วงนี้ปล่อยราคาพิเศษนะคะ ให้ลูกค้าเอาไปเพียงนะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ตัวเรือนวงนี้สวยมากๆเลย เป็นงานแบบแหวนผู้ชายนะคะ ซึ่งบ่าข้างเขาสลักลวดลายเป็นเอ่อเป็นลวดลายแบบนี้ด้วยนะ ลวดลายสวยมากๆ แล้วก็ตัวเรือนแข็งแรงไม่มีตำหนินะคะ งานเรียกได้ว่าเรียบร้อยสวยสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าทับทิมนะคะ ทับทิมใส่แล้วนะคะ เสริมบารมีนะคะ แล้วก็เสริมเรื่องการเงินด้วยนะ เป็นตัวเสริมเรื่องการเงินด้วยนะ มีอำนาจบารมีนะคะ เวลา พลอยเอาตรงๆ เวลาสวมใส่ก็จะแบบนี้เลย โอ้โห สวยมากๆนะคะ แล้วก็เพชรล้อมเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่น้ำขาวสวยเล่นไฟมากๆนะคะ แบบนี้ชอบนะคะ แคปรูปไว้เลยค่ะ สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ ราคาแค่ สองหมื่นสามพัน บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลย อ่า ชอบแคปรูปไว้เลยค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นแหวนพลอยสตาร์นะคะ สีดำแบบนี้เลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรบ่าข้างนะคะ สวยมากๆเลย เป็นแบบแหวนทรงผู้ชายนะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด กะรัตค่ะ หรือ ยี่สิบเจ็ด ตังค่ะนะคะ ตัวเรือนทองคำเนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปดหนึ่ง กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบห้า หน้ากว้าง สองจุดห้า คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วันนี้พลอยเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งตัวเรือนแบบแหวนนะคะ คือตัวเรือนทองคำหนาแข็งแรงนะคะ ไม่มีตำหนิเลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเรือนหน้าพลอยนะคะ สวยมากๆ อ่า เป็นพลอยสตาร์สีดำแบบนี้นะคะ ประดับด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ค่ะ อ่า สวยงาม พลอยเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ แบบนี้ โอ้โห ใส่แล้วบารมีเกิด อำนาจเกิดแน่นอน ใครชอบนะคะ แคปรูปไปเลยค่ะ ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย พลาดแล้วพลาดเลย ไม่มีวง ไม่มีวงสำรอง ไม่มีวงที่สองที่สามนะคะ เพราะว่าของหลุดจำนำเขามีเสน่ห์ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าชอบนะคะ รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินเลย หมดแล้วหมดเลย ก็คือแบบลูกค้าจะหาอีกทีนึงก็คืออาจจะไม่มีแล้วนะคะ อ่า เอาดูใกล้ๆกันอีกทีนึง วงนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ จะเป็นวงนะคะที่เป็นรูปทรงแบบน้องเต่านะคะ ที่ประดับด้วยทับทิมนะคะ ทับทิมตรงกลางเม็ดตรงกลางตรงนี้เนาะ แล้วก็ล้อมด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัตค่ะ หรือ สิบหก ตัง ตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสอง กรัมนะคะ ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ด หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ วันนี้เสนอราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วเป็นตัวเรือนที่แบบทองแข็งแรงนะคะ ปรับไซส์ได้ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็เอาให้ดูนะคะ ทับทิมนะคะ อันนี้จะเป็นทับทิมสยามนะคะ อ่า แบบนี้เลย แล้วก็ล้อมด้วยเพชรเกสรเป็นรูปทรงน้องเต่านะคะ แบบนี้ วิสวยอ่ะ น่ารักอ่ะ ดูน่ารักมากเลยอ่ะ แบบเนี้ย อุ้ยดูสิ ลูกค้าชอบนะคะ แคปรูปไว้เลยค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่ามีเพียงอย่างละหนึ่งวงเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ เรามีแหวนเต่ากันแล้ว เราก็ต้องมีจี้เต่ากันบ้างนะคะ โอ้ยน่ารักกันอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นจี้เต่าทองคำนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเรือนทองคำทั้งหมดเนี่ยเป็นทองคำเก้าสิบนะคะ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ กรัมค่ะ หน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นจี้เต่าทองคำน่ารักแบบนี้นะคะ พลอยเสนอราคาเอาไปเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จี้เต่าน่ารักมากๆเลย คือด้านหน้านะคะเขาจะสลักเป็นลวดลายเกิบกระดองเต่าแบบนี้นะคะ เออแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เต่านะคะพลอยเพิ่งรู้ค่ะว่าเขาเออเป็นความหมายในเรื่องของความแบบอายุยืนยาวนะคะ เราก็รู้ดีกันเนาะว่าเต่าเนี่ยอายุยืนมากๆเลยนะคะ คนจีนสมัยก่อนเขาก็นิยมเอ่อเป็นบูชาพญาเต่าหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะพลอยก็เพิ่งรู้แบบเฮ้ยมีเทพแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าพกไปนะคะก็ถือว่าแบบ ทำให้สุขภาพเราร่างกายแข็งแรงอายุยืนนะคะ แล้วก็มีการเรียกเงินเรียกทรัพย์ด้วยนะ เพราะว่าเต่าเขากินจุนะคะ แบบนี้เลยอ่าใครชอบนะคะแคปรูปไปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นจี้เพชรค่ะ เป็นตัวอักษรตัว A แบบนี้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ แน่นๆแบบนี้เลย น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัตค่ะ หรือ สิบแปด ตังค์นะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ทั้งหมด น้ำเพชรคือขาวสวยใสเล่นไฟมากๆนะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบ ไหลอยู่ที่ ศูนย์จุดหก กรัมนะคะ หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วันนี้พลอยเสนอราคาเนี่ยให้ลูกค้าส่งต่อนะคะ เอาไปเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรูปตัวอักษรตัว A แบบนี้ ใครที่ชื่อนะคะนำหน้าด้วยตัว A หรือเป็นคนชื่อ A อะไรแบบนี้ วิใส่แล้วติดตัวน่ารักน่ารักแบบนี้เลย อันนี้ก็จะใส่เป็น G แบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะเวลาสวมใส่นะคะก็จะแบบนี้เลย จะมีสร้อยนะคะ ใส่กับสร้อยของเอ่อคล้องกับสร้อยตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูใหญ่แน่นอน ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ชอบนะคะ แคปรูปไว้เลยค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันไว้ได้เลยนะคะ ส่วนถัดมาชิ้นนี้นะคะ ไฮไลท์มาก เป็นหยกแท้นะคะ ที่เป็นหยกสองสีแบบนี้นะ เนื้อหยกแท้นะคะ แล้วเป็นรูปของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ประดับด้วยเพชรแท้รอบๆมีฐานแล้วก็รอบๆตรงนี้เลยนะ น้ำหนักเพชรนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยคือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัตเจ็ดสิบ ตังค์เลยนะ เป็นน้ำหนักเพชรที่หนักมากๆเลย แล้วตัวเรือนทองคำเก้าสิบแท้นะคะ หนักอยู่ที่นะคะ สี่จุดเจ็ดเก้า กรัมค่ะ ขนาดหน้ากว้างนะคะ หนึ่งจุดสาม คูณ สี่จุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วันนี้พลอยให้ลูกค้าเอาไปเลยค่ะ เอาไปเพียงนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ถือว่าคุณได้ทั้งหยกแท้ ทองแท้ เพชรแท้นะคะ ได้ทั้งสามอย่างในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง คือแบบถูกมาก แล้วเรียกได้ว่าหยกคือเนื้อเย็นมากๆเลยนะ แล้วก็สวยมากๆเลย คือสลักเป็นลวดลายของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แบบนี้เลย รอบๆนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมคะ จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมแบบนี้นะอ่า เป็นปางยืนนะคะ ปางประทานพรแบบนี้ แล้วก็รอบๆนะคะ เป็นเพชรรอบ มีเพชรตรงขั้วด้วยนะคะ ขั้วก็ใหญ่นะ แข็งแรงแบบนี้นะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังตัวเรือนทองก็สลักเป็นลวดลายแบบนี้ โห สวยมากๆเลยนะคะ เพชรตรงกลาง เอ่อ เพชรตรงข้างล่างนะคะ ก็ไซส์ใหญ่แบบนี้เลย โอ้โห เพชรนะคะ ทุกเม็ด เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำขาวสวยเล่นไฟมากๆ ไม่มีเม็ดไหนไม่เล่นไฟนะคะ แบบนี้เลย โอ้โห เวลาไปสวมใส่สร้อยคอนะคะ ก็จะใส่แบบนี้เป็นจี้ จี้ได้เลยแบบนี้ โอ้โห สวยคุ้มแน่นอน ชอบนะคะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ มีเพียงอย่างละหนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแบบหอมปากหอมคอนะคะ หอมปากหอมคอนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นพวกแหวนแหวนหยกแหวนอัญมณีแหวนมรกตแหวนทับทิมอะไรเงี้ย ชอบชิ้นไหนนะคะ อย่างที่พลอยย้ำนะคะ ว่าชอบชิ้นไหนนะคะ ทักหาแอดมินเลย แคปรูปทักหาแอดมินไว้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอดตรงนี้ด้านด้านนี้ได้เลย เอส เอ็ม เค จี อี เอ็ม นะคะ ทำไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ โทรหาแอดมินไว้ก่อนเลย ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า นะคะ สามหกศูนย์ หนึ่งห้าสองห้า ติดต่อกับพี่นุชได้เลยนะคะ คุณนุชจะเป็นพี่แอดมินที่อยู่ที่ร้านนะคะ ให้คำปรึกษาให้คำชี้นำนะคะ ว่าลูกค้าต้องทำแบบไหนสั่งซื้อแบบไหนนะคะ ย้ำอีกรอบว่าของเรานะคะ ของแท้แน่นอนมีใบรับประกันทุกชิ้นของแท้ขายได้จำนำได้เป็นปกติค่ะ ลูกค้าสามารถจำนำได้ซื้อขายได้ทั่วโลกนะคะ เพราะว่าเป็นของแท้ค่ะ แล้วก็มีรอบส่งไปรษณีย์ทุกวันนะคะ ก็จะมีรอบส่งตอนช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงบ่ายแล้วก็จะมีรอบส่งช่วงเย็นเนาะ แล้วก็ถ้าลูกค้าโอนมาตอนกลางคืน สมมติโอนมาตอนกลางคืนอย่างเงี้ย เออเราก็จะขอให้ส่งเป็นตอนรอบเที่ยงนะคะ ก็คือทั้งหมดจะอยู่ในรอบเที่ยง แต่ถ้าลูกค้าโอนมาหลังเที่ยง เราอาจจะส่งเป็นตอนเย็น หรืออาจจะส่งไปอีกวันหนึ่งนะคะ อันนี้พลอยก็ต้องขออนุญาตแจ้งไว้ก่อน เพราะว่าบางทีทางพี่ไปรษณีย์เขาอาจจะขอแบบมารอบเดียวอะไรเงี้ย แต่ทางเราจะเร่งส่งให้เร็วที่สุดนะคะ แบบนี้เลย ลูกค้าสามารถรอรับของได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเอง สบายๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือช่วงนี้อย่างที่บอกโควิดแน่นอนมากๆ คือตอนนี้อันตรายมากๆนะคะพลอยก็เลยจะขอนะคะงดรับลูกค้าทุกกรณีนะคะ ที่จะมาหน้าร้านนะคะ งดรับก่อน ปกติร้านเรานะคะ อยู่ที่พระรามสามนะคะ แถวแถวเออตรงโลตัสพระรามสามเนาะ ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากมารับของที่หน้าร้านจริงๆ แบบเออพี่พี่แบบอยากได้ภายในวันนี้เลย แล้วพี่ก็อยู่ในกรุงเทพด้วย พี่สะดวกที่จะขับรถมารับที่หน้าร้านมาได้ และลูกค้าไม่ต้องลงจากรถ ลูกค้ามาถึงหน้าร้านเดี๋ยวพี่แอดมินจะวิ่ง ไปส่งให้ถึงที่รถเลยนะคะ ก็คือเป็นเอ่อเป็น take away take home ได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ ก็คือทางเราตอนนี้นะคะ ก็มีการปรับปรุงถ้าลูกค้าอาจจะได้ยินเสียงตึงๆตังๆอะไรในคลิปนะ ก็คือไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องแบบเอ๊ะเสียงอะไร คือเป็นเสียงที่ทางช่างเขากำลังซ่อมแซมเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยแบบไม่สะดวกรับจริงๆนะ แต่เรามีหน้าร้านชัดเจนนะคะ มีออฟฟิศจดทะเบียนการค้าอะไรเรียบร้อยชัดเจนนะคะ ไม่เคยขายของปลอมค่ะ ก็คือแบบช่วงนี้คนถามมาเยอะมาก แล้วก็น้องพลอยปวดหัวมากนะคะว่าแบบเอ้ยขายของปลอมหรือเปล่าทำไมมัน ไม่ขายมา สามสี่ ปีแล้วค่ะ ขายออนไลน์มานานแล้วนะคะ ไม่มีหน้าไม่ไม่มีการโกงแน่นอนค่ะ ถ้าเจอโกงเจอเอ่อของปลอมนะคะ แจ้งตำรวจจับได้เลยนะคะ <laughs> อ่ะยังไงวันนี้นะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าเนอะแล้วช่วงนี้พลอยจะมีไลฟ์สดด้วยนะคะ จะมีไลฟ์สดที่หน้า Facebook นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจอยากดูไลฟ์สดแบบเรียลไทม์เลยเนี่ย ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะคะ ชื่อ Facebook อันนี้เลย ก็คือสามารถพิมพ์ใน Facebook ว่าร้านมังกรเจมส์ก็ขึ้นแล้วนะคะ เป็น Facebook ของทางร้านแฟนเพจของทางร้านเนาะ หรือว่าอยากเข้ากลุ่มของทางร้านนะคะ ที่จะมีลูกค้าอยู่ในกลุ่มประมาณ สองถึงสามพัน คนนะ มี สอง กลุ่มนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ลงสินค้าทั้งวันทั้งคืนก็ช้อปปิ้งกันสบายๆแบบขี้เกียจไม่อยากเห็นหน้าน้องพลอยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเบื่อมากพลอยอยากช้อปปิ้งแบบสบายๆดู ดูสินค้าแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็เข้าไปในกลุ่มได้นะคะ ก็สามารถขอลิงก์เข้ากลุ่มจากทาง ไลน์ พี่แอดมินได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ